สวัสดีครับอยู่กับลุงแน็ปแล้วก็เกม YULGANG GLOBAL ครับ วันนี้ จะพาไปหาป้ายปีศาจนะครับ โดยที่เราจะขึ้นไปหาคริสตัลกันนะ บนชั้นที่ 5 นะครับ ซึ่งป้ายปีศาจนะครับ มันก็จะ drop จากบอสตัวนี้เลยนะครับ หัวหน้าสาวงามพลิ้วนะครับ การที่เราจะไปชั้น 5 เนี่ย เราจะต้องใช้ป้ายปีศาจนะครับถึง 15 ใบ แล้วเราก็ต้องฆ่าหัวหน้าสาวให้ได้ด้วยนะ หรือไม่ก็ไปรอลาดคนอื่นก็ได้ครับ ก็วิ่งหาแม่นางไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่า ยืนรอแม่นางเกิดอีกก็ได้นะครับ มัน cooldown ไม่นานหรอกเดี๋ยวแม่นางก็เกิดแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ 15 ใบนะครับ เราก็จะ ทำการวิ่งไปหาคุณยายนะครับ อยู่ที่ กลางแมปนะครับ กดทิมไปที่แผนที่ได้เลยนะครับ มันก็จะวิ่งไปเองอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับ ไปกัน ถึงแล้วนะครับ เราก็ กดคุยกับคุณยายเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ชั้นถัดไปได้เลยนะครับ ชั้นที่2เนี่ยจะใช้แค่1ใบเท่านั้นนะครับ นี่เลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ บนชั้น2แล้วนะครับ ถ้าเราจะไปชั้นที่5นะครับ เราก็ไปกดคุยกับคุณยาย ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงชั้นที่5เนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้นที่5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหา ป้ายปีศาจนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับ YULGANG GLOBAL ครับ วันนี้ลุงแน็ปไปก่อนนะครับผมสวัสดี